สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวอีสานพากินอีกแล้วค่ะมื้อนี้ก็มากับน้องคือเก่า
ค่ะน้องดาวค่ะ
ค่ะมื้อนี้สาวอีสานกับน้องสิพาพี่พาน้องมากินอุ้ยยุงพี่น้อง
ยุ่งหลาย
พาพี่พาน้องมากิน กุ้งพี่น้อง กุ้งแม่น้ำไหมเนาะ
แม่นกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆอุ้ยเผาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง
เลย แต่ว่าอยากกันเมียนติดๆใหม่
น้ำจิ้มพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวสาวอีสานดิ สาวอีสานสิคนให้เบิ่งพี่น้องอุ้ย น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็แตงกวาแล้วกับผัก สลัดแก้วพี่น้องผักบ่หลายปานใดมื้อนี้กับกุ้งมากินกับข้าวอีสานกับน้องเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันอุ้ยกุ้งนะ โซ่ยพี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ยตัวบักใหญ่ขายใหญ่เลยพี่น้อง แซ่บๆบานๆเลย กระดาษดาว แซ่บๆเลย นี่พี่น้อง ตัวใหญ่เลย อยู่สวนพี่น้องมื้อนี้อยู่สวนคือเก่า ฝนบ่ตกก็ได้มาสวนมากินอยู่สวน บรรยากาศอยู่สวนแน่อยู่บ้านแน่พี่น้อง เอาเลยดาว น่ะฉ่ำๆอุ้ย น้ำจิ้มแม่สะออนเนาะ เนื้อหวานๆพี่น้องอุ้ยพี่มาเด้อมากินกับสาวอีสานเด้อ เนื้อหวานป่ะ
ตัวน้ำจิ้มไป
เป็นได้เลย แตงกวาพี่น้อง สลัดแก้ว แซ่บพี่น้อง กรอบ ทำยังไง
กินหัวมัน ของแซ่บ เฮ้ยยุ่งหลายเนาะ
น้ำจิ้มพากันตำเองพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ด หัว อย่างกำลัง หัวน้ำฉ่ำๆพี่น้อง สุดยอดนะ
น้ำจิ้ม แซ่บ
พี่น้อง หรอ มันจะสัตว์นะใกล้ๆ ตัวใหญ่คักอีหลีรอบนี้ มันฉ่ำๆเลย เนาะ
หอม
มึงได้สาวอีสานอีกมึงโอ้โหกูด่ะเหนียวตุยตุยเลยสุดยอด ทำยังไง เต็มปากเต็มคำเลยเหรอ จับ แสงก็สิเป็น มันกำลังสิมืดพี่น้อง อันนี้ถ่ายคลิปตอนนั้น6 โมงแลงพี่น้อง อยู่ทางเขาสวนอยู่หน้าห้องเลยนะ มันก็เลย
ปาด
สุดยอดเลย
โอ้
นะ มันหวานเลยนะ
เนื้อแบบ ละลายในปาก
แสงก็สิบ่ปานใดเด้อพี่น้องเออสิเป็น บ่สว่างปานใดเพราะว่ามันกำลังสิมืดนะมันเลยแสง อึมครึมแหน่จังหน่อย สุดยอดเลยพี่น้องได้มื้อนี้ ใกล้ๆสะอวนสะอวนคัก ย่างเพราะเนื้อฉ่ำๆนี่อุ้ย แซ่บๆพี่น้องเนื้อหวานๆ
ลองจิ้ม แซ่บ
พี่น้องหัวได้ปะเนี่ย สาวอีสานสิตุ้ยหัวแล้วโอ้ย ฉากหลังเราสิบ่ปานใดพี่น้อง อยู่สวนสาวอีสานมันก็สิ มีห้องพัก ก็สิเป็นทางเขานี่เป็นประตูทางเขาพากันนั่งอยู่ตรงประตูของทางเขา จ้ะ
เนาะ หวานๆเลยเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ของแซ่บเลย
น้ำจิ้ม ใส่หูย อยู่ไกลเนาะพี่น้องแนมบ่เห็นตัวเนาะ สุดยอดเลย หวานเลย
ของแซ่บแล้วก็ อ้วนพร้อมเนี่ยหัวมัน
หมองแซ่บที่หัวมันบ่
แม่น ความอ้วนมันอยู่นี่พร้อม
มันเยิ้มเลยพี่น้อง สลัดแก้ว กรอบดีพี่น้องสลัดแก้ว สุดยอด ตัวใหญ่หลายพี่น้อง คันผู้กินบ่หลายนี่กินสามตัวอิ่มมาสาวอีสานว่าเนาะ
แม่น
ตัวใหญ่อะ
ใหญ่แฮง
เนี่ยเด้งดึงดึงดึงพี่น้องเลย ดูใกล้ๆนะ น่าเด้งดึงดึงเลยพี่น้องเอ้ย
ใหญ่แฮง
อยู่ตรงเทิงมันสิเป็น ไฟสปอตไลท์พี่น้องมันก็เลยส่องมาสีบ่ปานใดมันเริ่มมืดแล้ว ภาพก็สิบ่งามปานใดพี่น้อง แบบ
โอ้ อิ่มเลยตัวใหญ่แฮง
มีผักปะ น้ำเลยน้ำได้แล้วมั้ง แซ่บเนาะ สุดยอด โอ้ยเนื้อเด้งๆเนาะ สมกับการรอคอยพี่น้องใส่เวลาย่าง พากันย่างกันเองในมื้อนี้ อีกตัวนึงพี่น้องเอ้ย ดูไง อันนี้หัว ชิมหัวไปก่อนพี่น้องกินตัวก่อนแล้วกัน สาวอีสานต่ออีกจักหน่อยก่อนน้องเพิ่นว่าเพิ่นอิ่ม ตัวใหญ่หลาย
ตัวใหญ่ แห้งเลย
คำสุดท้ายเน้นๆเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย
เผ็ดมานำหลังเลยว่ะ
แบบจิ้มซีฟู้ดเผ็ดนิดนึงพี่น้องตำเองมักรสใดก็จัดไป เปรี้ยวหวาน สุดยอด อันนี้ก็จะเหลือแต่หัวเอาไป เก็บกินถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อเอาไปกินถ่ายคลิป เนาะแกงแก้เผ็ดจะบาทเนาะ
ลมกำลังมา
บรรยากาศก็สิลมวีวีหน่อยนึงพี่น้อง ยาม6 โมงแล้ว จนได้ใส่แสงซอยมันอากาศครึมๆน้ำมือนี่พี่น้อง แบบนะอิ่มปะ
อิ่ม
อิ่มคักมา
แน่นท้องเลยตัวใหญ่แห้งพี่น้อง
ค่ะมื้อนี้กะสิละอุ้ยเนาะสะอ่อนพาพี่พาน้องมากินกุ้งตัวใหญ่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆเลยพี่น้องแกล้มกับผัก สลัดแก้วกับแตงกวาแซ่บๆฉ่ำๆเลยเนี่ย คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาแซ่บๆนำกัน ค่ะจังใดก็เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ฝากขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวอีสานแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้สาวอีสานนำเด้อค่ะ กดติดตามเพื่อว่าสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปของสาวอีสาน ค่ะมื้อนี้สาวอีสานกับน้องก็ ลาพี่ลาน้องไปก่อนมื้อนี้พ้อกันใหม่สาวอีสานกับน้องคลิปหน้าเด้อสิพามากินแนวแซ่บๆอีกมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ